คนไทยหรือเปล่าคนไทยครับจบแล้วมีบัตรครับมีทุกคน
อ่าโอเคโอเคผมไม่มีปัญหา
เดี๋ยวลงมาทุกคน
ไม่ได้เอาบัตรมาโอเคหมวดจัดไปน้องชายผมเอง
นี่ถ้าไม่ใช่บัตรเนี่ยก็เป็นเรื่องแล้วทีนี้ มีบัตร
เดทเดียว
ไม่พกบัตรเป็นความผิดนะ
นายตำรวจยศสัญญาบัตรขึ้นไปขอดูบัตรไม่มีเอาไปปรับที่โรงพักได้
ไม่มีความผิดก็มีความผิดก็ได้โอเคครับค่าปรับสองร้อยจบครับนี่นี่นี่เสร็จแล้วก็เสร็จเออนี่
ฟังฟังฟังไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมวด ถ้าเราดูเป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยนะถ้าใครมีความผิดจับนะ
อ่าผมโอเคผมโอเคมีความผิดโอเคผมไม่ว่าโอเค
ลงรถมาลงรถมา ทุกคนทุกคน
โอเคเลยครับ
บุรี
นี่น้องชายผมนะนี่น้องชายผมนะ
อะไรดูบัตรได้หรอ
อันนี้บัตรผมโอเค
มาตัวเล็กมาเสื้อแดงมานี่
แสดงบัตร
มานี่เสื้อแดงมานี่มานี่ไม่เป็นไร
โอเคโอเคผมไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ
ผมตรวจค้นอาวุธและยาเสพติด
บัตรผมเดียวสารลำคนบุรีรัมย์
นะแสดงไปก่อนตรวจค้น อืมจะตรวจทุกอย่างแหละ
โอเคนะครับโอเคนะ
ผมไม่รู้ว่าใครผิดไม่ผิดนะ
ผมไปทำงานกันมา
จุดนี้เป็นจุด
พักที่ไหนกัน
พักอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆนี่
ล่อแหลม
เชื่อมสัมพันธ์พี่เชื่อมสัมพันธ์มา
แหละ
อืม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 
ท่อมา เราเราพักอยู่วัดสุดใจสายเก้า
อืม
ต่อป่า
คอยเน้น อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
ตรวจเผื่อมีแรงงานต่างด้าวผมไม่รู้หรอกใครคนไทยไม่ไทยนะ
โอเคนะครับ โอเคนะหมวดนะ ไม่มีปัญหานะผม
คนวันต้องคุณนะ
บัตรผม
ที่ก็ถูกต้องไหม
ตรวจเยี่ยวก็ได้นะผมโอเคนะ
ใครใครไม่มีบัตรเออเราทำไมไม่พกมา
ผม
ฮะ
น้องชายผมเอง
เออไม่พกบัตรก็ไปปรับ
อ่าไม่ปรับลงพักก็ได้สองร้อยก็ได้เนี่ยค่าปรับค่าปรับสองร้อยอยู่แล้วบัตรประชาชนเนี่ยผมโอเคผมมีเงิน
ก็ปรับ
ทะลุซอยสิบห้ามันทะลุไปโน่น
ไปไปโรงพักไปปรับโรงพักที่นั่นแหละง่ายๆ
โอเคผมไม่ว่าหรอกอ่ะตังไปเลยเดชปรับลงพักสองร้อย
ไปไปไป ไม่ได้ไปคุณไปเสียค่าปรับที่โรงพักดิ
ก็เรื่องของเขาเขาก็มีมีบัตรประชาชนเขาไม่ได้พกมา
เออก็พวกก็ปรับเท่านั้นแหละ
พาพาผมไปเอาไว้ในซอยสิบเก้านี่
ไม่ต้องไปเอาเอาค่าปรับมาแค่สองร้อยแหละค่าบัตรประชาชนเนี่ยเอาไป โอ้อย่าไปซีเรียสมันโหมึงเอาโทรศัพท์กูไปด้วยเอา
ไม่เป็นไรไปปรับเองทำปรับเล็กน้อย
อ่าโอเคโอเค
เออเออแค่นั้นแหละ
นี่ตั้งด่านนี่นี่ตั้งด่านเรียกนะนี่ตั้งด่านเรียก ไม่มีอะไรเลยนะกลวยตั้งก็ไม่มีนะฮะ
ไม่ได้ตั้งด่านครับไม่ได้ตั้งด่าน
เรียกสุ่มนะครับตอนนี้เรียกสุ่มจริงๆผมโอเค
มามา
ไปไปไปขึ้นรถไป
เรียกสุ่มนะเรียกสุ่มนะเนี่ยครับเรียกสุ่มนะฮะ
ทีแรกว่าจะไม่ตรวจแล้วนะ
จับ
ไปไป
ทำเลยทำเลย
อย่างน้อยหนึ่งกิโลนะฮะบอกตรง หมวดมาหมวดร้อยตรีมาสองคนครับดาบสามสนนิมิตใหม่ครับ
อืมโพสได้เลยโพสได้เลย
ผมไม่ซีเรียสครับผมผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ครับการโพสเนี่ยก็ผู้บัญชาการเขาก็บอกอยู่แล้วว่าตรงอยู่แล้วว่าโพสได้ครับ
ผมก็บอกว่าโพส
แต่โพสไม่ได้เสียหายอะไรครับผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยครับ
พี่แวะไปแป๊บนึงไม่ได้ไปเอาบัตรนิดเดียวพี่
ที่จริงแล้วถ้าคุยกันดีมันก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับโอ้โห
แต่ว่าถ้าจะทำตามระเบียบ ขอขอยังไงอ่ะ
แล้วแต่พี่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมึงไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเราไม่ได้ทำอะไรผิดแค่ไม่ได้พกบัตรประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องคุณจะขอปรับเจ้าที่เลย เออเขาบอกขอปรับเสียปรับเรื่องนี้เนี่ย
ไม่ต้องเลยมึงไปเสียมึงต้องเอาใบใบสั่งมาเอาใบใบค่าปรับมา
ติดสินบนเปล่าเนี่ย ติดสินบนเปล่า นี่คนนี้จะขอให้
ไม่พกบัตรประชาชนน่ะ
ติดสินบนนะ
ไม่มีหรอกว่าติดสินบนอะไรไม่ต้องไม่มี
เขาบอกเขาจะเสีย
เสียค่าปรับแค่สองร้อยไม่พกบัตรประชาชนอ่ะมันมีแค่นั้นแหละ
ไม่ผิดก็คือผิดแล้ว
เออความผิดคือความผิดจะไปซีเรียสอะไรครับหนีแล้วครับตอนนี้ครับจับได้คนหนึ่งหนีแล้วครับ เห็นไหมฮะสนนิมิตใหม่นะครับสนนิมิตใหม่นะฮะ นี่ฮะ นิมิตใหม่ฮะ
จับไปเหรอ
โธ่ ไม่พกบัตรประชาชนน้องชายผมแท้ๆเลยอ่ะผมก็ให้บัตรประชาชนไปดูแล้วอ่ะปรับสองร้อยอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก
ไม่เราต้องเสียเวลาไปไงไอ้เหี้ยพวกเนี้ยแม่งเกินไป